ตั้งตัวตีในงานนี้
นี่เลยค่ะคุณแบงค์
โอเค
พี่แบงค์
<laughs>
3 2 1ไปอ่ะมาโปร
ค่ะ
ครับผม
เจกต์ใหม่ของเราค่ะ JOYBOY พี่ติ๊กขาเป็นยังไงเป็นการต่อยอดจากน้องๆ
ค่ะ
PROXIE ที่เราแบบประสบความสำเร็จหรือว่ายังไง
ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ JOYBOY นี้นะครับ ก็เป็นการที่เราจะต่อยอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในตอนนี้ต้องถือว่า ตลาดของกลุ่ม Entertainment เนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคัก
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าอ้อไหนๆเราก็ มี Proxy แล้วเนี่ยครับแล้วก็มีคุณหมูแล้ว
ครับ partner ครับครับผม <laughs>
<laughs> ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มันดีแล้วครับ แล้วก็ในแอปพลิเคชันจอยลดาเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่ ทุกๆคนรู้จักนะครับ แล้วก็เราก็เลยมามีโอกาสมาจอยกัน
อ่า
อาครับผม
แล้วอันนี้คือส่วนของการที่ไป ร่วมมือ collab กับทางจอยลดานี่คือมีความพิเศษยังไงครับพี่ติ๊กจะมีการนำอะไรมาต่อยอดยังไงบ้าง
อันนี้เนี่ยครับพิเศษมากนะครับ
เออ
ต้องส่งต่อให้ทางคุณหมู
อ่าพี่หมูมา
<laughs> ได้เลยครับผม ได้ครับผมก็แอปพลิเคชันจลดาก็เป็นแอปที่มีน้องๆวัยรุ่นนะครับเด็กผู้หญิงครับผมก็เข้ามาใช้งานหลายแสนคนต่อวันนะครับผมแล้วก็ถ้าเข้าไปอ่านคอนเทนต์เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกแฟนดอมแบบนี้แหละครับก็จะเป็นดารานักแสดงต่างๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราก็ร่วมมือกัน3บริษัทครับก็มีทาง
อ่า
พี่จ๊อบนะครับผมทางพี่ติ๊กครับแล้วก็ทางจอยเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้ามาร่วมมือกันก็น่าจะสามารถทำกลุ่มแล้วก็นอกจากกลุ่มศิลปินนะครับก็อาจจะกลายส่งต่อไปเป็นนักแสดงนายแบบหรืออะไรอื่นๆด้วยครับก็แล้วก็น้องๆเนี่ยก็ใช้แค่แอปพลิเคชันมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถส่งผลงานเข้ามาแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าก่อนแล้วก็ท้ายที่สุดตอนหลังก็ทางพี่ติ๊กก็จะมาเข้ามาช่วยเลือกครับกับ partner ต่างๆเพื่อเลือกเพื่อที่จะต่อยอดต่อ
เออจริงๆมันมีนิยายด้วยที่ขึ้นชื่อของจอยลดานี่คือจะมีการ
ตั้งใจ
ใช่ใช่
ต่อยอดเอามาเป็นงานแสดง
ใช่ครับใช่ครับก็คิดว่าพอน้องๆเริ่มเข้ามามีตัวตนในแอปพลิเคชันนะครับทางกลุ่มนักเขียนของเราเนี่ยก็อาจจะถูกใจบางคนเอ็นดูบางคนก็อาจจะเอามาแต่งนิยายก็ปกติก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแอปพลิเคชันเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ค่ะ
พี่หมูตั้งใจทำให้ครบวงจรอยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็คือในเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเนี่ยแล้วคนก็ชอบศิลปินนักแสดงอยู่แล้วแล้วก็เราก็ร่วมงานกับทางพี่ติ๊กหรือว่าทาง BNK อย่างเงี้ยก็เห็นแนวโน้มครับว่าเอ้ยโลกเนี่ยมาทางนี้ครับก็อยากจะต่อยอดทางนี้ขึ้นมาครับ
เน้นอายุค่อนข้างแบบน้อย
อือฮึ
เออ
มากๆ12 ปีทำไม
ใช่ครับเพราะว่าเริ่มจาก 12 แล้วก็ถึง 25
อือฮึ
จริงๆก็คือเพราะว่าน้องๆในแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นรุ่นวัยรุ่นก็หน้าตาแบบนี้ครับก็จะรุ่นเด็กๆเพราะงั้นก็คิดว่าเขาน่าจะสนิทสนมกับชอบกับ น้องๆที่อายุน้อยลงมาหน่อยครับผม
ใช่ครับครับ
ตัวพี่ติ๊กอะคะมองว่ายังไงคะเลนส์อายุที่แบบมันน้อยแต่แบบเปิดโอกาสให้เด็กๆยังไงบ้าง
เพราะผมว่าอย่าง เราถือว่ากว้างด้วยดีกว่าครับเพราะว่าตั้งแต่ 12 ถึง 25 เนี่ยครับถ้าพูดถึงว่าจากน้อยเนี่ยเราคิดว่าพอเวลาเราเห็นเด็กๆสมัยนี้ต้องบอกว่าเขา
ค่ะ
มีทักษะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับถึงแม้ว่าจะอายุน้อยก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราคิดว่าบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
เริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแล้วก็มาอยู่
ค่ะ
ในสังกัดของเราเนี่ยใน JOYBOY เนี่ยผมว่าน่าจะทำอะไรต่อได้อีกเยอะนะครับ
อืม
อย่างการ scout เด็กรุ่นใหม่พี่ติ๊กจะมองยังไงคะว่าแบบว่าเด็กคนนี้แหละจะเป็น star จะแบบว่ามามี charisma ทำให้แบบโด่งดังได้
มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่คณิตศาสตร์
อืม
ที่ไม่ได้มีแบบบวกลบคูณหารแล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันอยู่ที่
อืม
sense
อืม
นะครับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นผมคุณหมูแล้วก็จะมีทีมงานแล้วก็ partnership ต่างๆ
อ่า
ที่เขาจะมองน้องๆต่างๆ เหล่านี้กลับเข้าไป
เออ
ครับ
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ระยะยาวแค่ไหนครับพี่ติ๊กค่ะ
อ๋อ
ในทุกๆโปรเจกต์นะครับเราก็อยากให้เกิดขึ้นในระยะยาวนะครับก็ต้องบอกว่าJOYBOY
ใช่ ครับผม
อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ซึ่งจะบอกว่าในตอนนี้ในแวดวงตลาดเนี่ยมีโปรเจกต์ต่างๆ
ครับ
ที่แบบในเรื่องของเฟ้นหานักแสดงเฟ้นหาไอดอลเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลายโปรเจกต์แต่ว่าของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ
ครับผม
ครบวงจรนะครับเพราะว่า
ใช่ครับก็อาจจะแตกต่างตรงที่มีแอปพลิเคชันเข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยก็อยู่ที่ไหนก็ได้ก็เริ่มกิจกรรมได้เลย
ใช่ อืม
อยู่ต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศก็สามารถเริ่มรอบแรกเนี่ยก็เข้ามาร่วมได้เลยใช่ไหมครับจนรอบหลังๆแล้วอาจจะมีการเจอมาเจอตัวกันใช่ครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าระยะยาวเนี่ยก็คือจะมีช่วงเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันครับแล้วน้องสมัครเข้ามาก็จะมี
ครับ ครับ
mission ต่างๆให้ทำก็จะประมาณสัก 3-4 เดือนอย่างน้อยนะครับผมแล้วก็น่าจะเริ่มพอเห็นหน้าตาแล้วว่าใครเป็นดาวรุ่งขึ้นมา
อืม
ก็เป็น step ถัดไปที่ทางพี่ติ๊กก็จะมาเลือกแล้วก็มาเจอหน้าตากัน
คือเราตั้งใจอยากจะให้น้องๆแบบว่า
เปิดโอกาสให้ทั่วถึง
ทั่ว ทั่วถึง
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คอนเซปต์มันชื่อ
จังหวัดเลยใช่ไหม
everywhere everyone can shine ก็หมายถึงว่าทุกที่ทุกเวลาครับผม
ครับเราอยากให้มันสะดวกแหละครับแล้วก็สามารถที่จะ
ครับผมทุกคน
เป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับแล้วก็มันทุกอย่างมันแบบค่อนข้างที่จะ
อืม
เราใช้ในการสื่อสารให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ครับ
จำกัดในเรื่องของเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็
ตอนนี้ก็เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย LGBT ได้ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็ลุคผู้ชาย
เออโอเคอ่ะฝากเลยค่ะช่องทางยังไงบ้าง
ครับผมอ่ะเปิด สมัครยังไงครับ
ได้ครับผมก็แอปในแอปพลิเคชัน Joylada นะครับก็ดาวน์โหลดจาก App Store ได้เลยนะครับผมแล้วก็มี www joyboy.fan ครับผมก็ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับครับ
ครับผมก็หวังว่า พี่ติ๊กเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เจอน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็เราเจอกันนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็เดินตามเส้นทางความฝันของตัวเองครับอยากจะเป็นอะไรในแบบไหนมาเจอกับพี่ครับ
<laughs> ใช่ครับ